เป๊กเคลื่อนไหวตอบเองหลังจากโต้งร่วมเฟรมกับพลอยเฌอมาลย์ หลังจากผ่านทางมาชาวเน็ตโซเชียลตั้งคำถามว่าพร้อมสงสัยและมีการภาพคู่รวมเฟรมด้วยกันนั้นบ่อยๆสำหรับ สาวพลอยเฌอมาลย์และกับแรปเปอร์หนุ่มอย่างชื่อดังอย่างแรปเปอร์โต้งทูพีชที่หลายๆคนนั้นอาจจะรู้ว่าทั้งคู่นั้นจะลงเอยด้วยกันยังไง ก่อนหน้านี้เพจบันเทิงเจน้อยร้อยแปดก็ได้โพสต์ภาพคู่บรรดาที่คนดังในวงการบันเทิงทั้งโต้งทูพีชและพลอยเฌอมาลย์ ร่วมไปไปถึงลูวุนเส้นศิริภาที่มาพร้อมกันกับนิก ภูมิรัฐพลที่อีกทั้งก็ยังมีเป๊กสัณณ์ชัยมารีเบรินเนอร์นั่นเองพบกันที่ในปะวงและก็เขียนแคปชั่นมีวิดีโออีโมจิและที่ฝ่ายชายมามารีนั้นก็เพิ่งจะถูกโยงว่าข่าวลือว่าเลิกนางเอกหน้าเหวี่ยงของออกมาจากบ้านแฟนอีกด้วยล่าสุดเป๊กสัณณ์ชัยก็ออกมาโพสต์และด้วยภาพ พร้อมกับหมู่คอมเมนต์กับความสัมพันธ์ด้วยตนเองกับภาพบรรยากาศที่ภายในปาร์ตี้ที่มีหลายๆคนมาร่วมปาร์ตี้อาหารในครั้งนี้ด้วยและพร้อมกับข้อความระบุว่านัดทานข้าวกับกันเฉยๆไม่มีอะไรเยอะแยะและหากท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอย่างเช่นชอบใครถ่ายรูปกับใครก็โพสต์ตามกันนะคะอย่าชัดชัดเจนนะคะเอาแล้วนะคะ ไอ จี คุณเป๊กสัณณ์ชัยกำลังจะเป็นข่าวอีกแล้วนะคะกับพี่ กบด้วยเป็นต้น